จอบลอยไปทะ ไม้กระดานนะครับ ห้ามตบนะครับไม้กระดานห้ามตบนะครับ ช้อนข้ามเงี้ยนะครับ บล็อก ดันเข้าไป เอาละครับ เอาละครับเห็นอาการนะครับ เอาละครับ9-9ครับยังสูสีอยู่นะครับ ดูความฟิตของ เอาละครับไม่พ้นตัว แต่ต้อง มันเหมือน โอ้โห เอาละครับ ปยงครับ ไม่พ้นตัวแล้วก็ เบาๆ ต้องหนีทางนี้ครับ
มาไกลๆดิ
ผมไม่เดียวเกมครับตามทันครับเฉินชัยภูมิครับ เฮ้ยเรียบร้อยครับไม้กระดานแพ้นะครับ แก้ไม่แก้ครับแก้ไม่แก้ครับ ถ้าบทกับความสดนี่เซต2น่าจะรู้เรื่องครับ นี่นะครับ เขาแก้ป่ะเขาแก้ไหมไม่แก้นะ ไม่แก้นะ ขายยาก่อนนะครับขายยาก่อนนะครับ